มาครับ พันมอเตอร์ สอง เอช พี นะครับ สามร้อยแปดสิบโวลต์ก็ง่ายที่สุดแล้วนะครับยี่สิบสี่สล็อตเพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะครับเราต้องมาแบ่งครึ่งนะครับซ้ายกับขวานับไปเลยนะครับ หนึ่ง สิบสอง โอเค ถ้าเป็นยี่สิบสี่สล็อตแบบนี้คือจะพันแบบ สองโปรนะครับสองโปรนี่ฝั่งตรงกันข้ามหนึ่ง สอง ชุดนี้ผมยกตัวอย่างเป็นชุด U นะครับ ชุดนี้เป็นชุด U มันก็เวลาพันจะพันลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ฝั่งนี้นะครับอันนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นต้นต้นฝั่งนี้ แล้วก็ต้นฝั่งนี้นะครับเป็นแบบนี้ต้น ต้นส่วนทีนี้นะครับเราก็จะต้อง มาใส่ลวดนะครับ อันดับแรกนะครับที่ผมนับไปตรงนี้นะครับ ยู หนึ่ง นะครับก็จะสิบสล็อตนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคฝั่งนี้ผมก็จะเริ่มต้นจาก ตรงนี้ก่อนนะครับ สล็อตที่ผมนับไว้เมื่อกี้นะครับ ค่อยๆพอเราแบบนี้เราขยายลวดนะครับขยายลวด จะลงไปในร่องนะครับ ให้ลวดช้ำน้อยช้ำน้อยที่สุดนะครับ ไม่ให้มันถลอกนะครับ ตัดกระดาษนะครับหัวมุมนะครับที่จะทับไว้นะครับ ก็เป็นหลังเต่าแบบนี้นะครับเห็นไหมครับหลังเต่าแบบนี้จากนั้นก็ นี่นะครับ เดิมนะครับกระดาษแบบนี้ที่ผมตัดมุมไปแล้วเนาะ โอเคนะครับเราก็จะแต่งลวด ต้นฝั่งนี้ เราก็ โอเคครับทีนี้นะครับ ชุด ยู หนึ่ง นะครับ ผมขึ้นต้นตรงนี้ ยู หนึ่ง นะครับเห็นในปลาย ยู หนึ่ง กับปลาย ยู สอง นะครับจะซีรีส์กันหรืออนุกรมกันอยู่นะครับ พันในลักษณะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าพันแบบหลังชนหลังนะครับเห็นไหมครับหลังชนหลังกันนะครับ อันนี้ ต้นของ ยู สอง อันนี้ปลายของ ยู สอง จะซีรีส์กันนะครับเห็นไหมครับถ้าถ้า ถ้าใครตัดเป็นชุดๆก็ได้นะครับมาต่อเอานะครับมาต่อทีหลังได้แต่ผมไม่อยากต่อนะครับผมก็เลยพันออกมาทีเดียวเลยชุด ยู หนึ่ง กับ ยู สอง ก็คือ อ่า ใช้ลวดโดยที่ไม่ต้องต่อนะครับคือทำแบบนี้มาเลยนะครับ พันแบบไหนก็ได้ครับ โดยที่ไม่ต้องต่อแต่ถ้าต่อก็คือมันจะบางทีเสี่ยงกับการที่เรา ต่อสายผิดอาจจะไปพ่วงเจอชุด วี สอง หรือ ดับเบิลยู สอง หรือ ดับเบิลยู หนึ่ง ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ไม่ต่อก็คือมันก็เซฟได้อีกอย่างนะครับ ย่นเวลาย่นเวลาของเราได้ด้วยนะครับ ยู หนึ่ง ยู สอง นะครับ โอเค